สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประเสริฐสุภัยบุญกุลนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านงานขายและงานให้บริการนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำช่องทางการขายดีๆนะครับ นั่นก็คือการขายออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ขายดีนั่นเองครับ เป็นหนึ่งในช่องทางสำคัญนะครับ ที่ในวันนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะทำการขาย ให้สามารถส่งสินค้าไปถึงคนต่างๆ มากมายทั่วโลกได้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องรู้จักช่องทางที่มีประสิทธิภาพก่อน ช่องทางเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ สำหรับเว็บไซต์ขายดี .com นะครับ เป็นเว็บไซต์ออนไลน์หนึ่งในเว็บไซต์ที่น่าสนใจมากๆนะครับในการที่จะทำการขายออนไลน์ไปถึงคนต่างๆ มากมาย ลองคิดง่ายๆครับ เราสามารถลงสินค้านะครับที่มีความหลากหลายของเราได้ แล้วก็ส่งตรงไปถึงมือถือทุกเครื่องที่กำลัง search หาหรือค้นหาสินค้าที่ต้องการ เมื่อมีการจับ matching โอกาสทางการซื้อก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายเลยทีเดียวครับ เห็นไหมครับ เป็นเว็บไซต์ที่น่าสนใจเลยทีเดียว ส่วนขั้นตอนการสมัครนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ขั้นตอนง่ายๆครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับ เราเริ่มต้นจากการเข้าสู่เว็บไซต์นะครับขายดี .com ครับ เราจะเห็นเลยครับว่าพอกระโดดเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราจะเห็นหน้าต่างเว็บไซต์สวยงาม ชัดเจน มองเห็นง่าย เป็นไฮไลท์ของเขาเลยครับ ส่วนขั้นตอนที่ 2 ครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อหลังจากที่เราค้นหาเว็บไซต์จนเจอ นั่นคือการหาปุ่มสมัครสมาชิกครับ โดยการค้นหาหรือเลื่อน cursor ไปที่การสมัครสมาชิก เมื่อกดสมัครสมาชิกปุ๊บ ระบบของเว็บไซต์จะให้เรายืนยันตัวตนครับ เราสามารถใช้ได้ 4 ช่องทางครับ 1. เบอร์โทรศัพท์ครับ 2. Facebook ครับ 3. อีเมลครับ 4. Google ครับ นั่นคือ 4 รูปแบบการสมัครในเว็บไซต์ขายดี .com ครับ และขั้นตอนที่ 3 ครับ นั่นคือเราจะต้องทำหน้าที่ในฐานะคนขาย คือการโพสต์ลงสินค้าต่างๆ รูปภาพและข้อมูลต่างๆ เพื่อให้ส่งตรงถึงลูกค้าปลายทางครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆ เพียง 3 ขั้นตอนเท่านั้นเอง ก็สามารถที่จะกลายเป็นหนึ่งในคู่ค้าที่ดีของเว็บไซต์ขายดี .com ได้แล้วครับ วิธีการลงขายสินค้ากับขายดี .com ก็ง่ายมากๆเลยทีเดียวครับ ลองทำตามไปพร้อมกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับ เมื่อคุณเข้าไปนะครับ ให้คุณกดปุ่มไปที่ลงขายนะครับ เมื่อคุณกดปุ่มลงขายเสร็จปุ๊บนะครับ การเลือกหมวดหมู่สินค้าจะเป็นหน้าต่างแรกที่ทำให้คุณจะต้องเลือกครับ เมื่อคุณเลือกหมวดหมู่ได้อย่างถูกต้องว่าคุณขายสินค้าเป็นไร เช่นเสื้อผ้าก็ลงที่เสื้อผ้า ถ้าเป็นที่ดินก็ลงอสังหาครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเลือกหมวดหมู่ได้อย่างถูกต้อง จะง่ายต่อการค้นหา และง่ายต่อการจับแมทชิ่งระหว่างคนซื้อกับคนขายนั่นเองครับ ขั้นตอนที่ 2 ครับ ง่ายไม่แพ้กันคือการกรอกข้อมูลสินค้า เพราะว่าหัวใจสำคัญในการขายก็คือการใส่รูป และก็บรรยายรายละเอียดต่างๆ ยิ่งรายละเอียดมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้คนซื้อตัดสินใจได้ง่าย และคนขายก็ขายดีและก็ปิดการขายได้เร็วเช่นเดียวกันครับ โดยขั้นตอนที่ 2 นี้ต้องบอกว่ายาวนิดนึงนะครับ เพราะงั้นเรามาทำไปพร้อมกัน 2.1 ครับ เวลาที่เราเปิดเริ่มต้นมานะครับ เราจะต้องตั้งชื่อสินค้าก่อนนะครับ เพราะว่าการตั้งชื่อสินค้ามีใจความสำคัญดังนี้ครับ การตั้งชื่อสินค้าหมายถึงชื่อที่คนส่วนใหญ่นั้น มักจะรู้จักในฐานะของคนซื้อหรือคนขายครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลงรายละเอียดสินค้าได้ว่ารุ่นอะไร ชื่ออะไรนะครับ มันจะง่ายต่อการซื้อและง่ายต่อการขายครับ เพราะว่าการค้นหามันจะ matching และตรงกันนั่นเองครับ อย่างเช่น ผมอยากจะหารองเท้า Adidas Superstar รุ่น สมมตินะยกตัวอย่างนะ Adidas Superstar เอาเป็นรุ่น 90 สมมุตินะครับ วันนี้ผม search เข้าไป คนขายใช้ชื่อ matching ตรงกันพอดี เพราะเขากำลังขายสินค้าตัวนั้น ผมก็จะสามารถเห็นสินค้าของเขาได้ง่าย และก็ตัดสินใจซื้อได้ง่ายเช่นเดียวกันครับ 2.2 ครับ การเลือกประเภทของสินค้าและยี่ห้อ เพราะว่าหัวใจสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการเลือกประเภทของสินค้าว่าเป็นประเภทใดนะครับรองเท้าผู้ชาย รองเท้าผู้หญิงนะครับ เสื้อผ้าผู้ชายหรือเสื้อผ้าผู้หญิง รวมไปถึงยี่ห้อที่ใช้ในการ search นะครับ เพราะว่าการเลือกยี่ห้อเนี่ยก็เป็นหนึ่งในใจความสำคัญที่คนส่วนใหญ่นั้นมักจะให้ความสนใจนะครับ เพราะเขาไม่อยากเลือกยี่ห้อผิด หรือบางครั้งแล้วเขารู้จักรุ่นและยี่ห้อ การ search ที่ข้อมูลตรงกันมากขึ้น จะยิ่งทำให้การค้นหาสินค้านั้น ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ต่อมา 2.3 ครับ การลงระบุวัสดุนะครับ ขนาดสีและกำหนดราคาที่เหมาะสม เพราะว่าสินค้าบางประเภทมีการกำหนดเรื่องของไซส์มีการกำหนดเรื่องของขนาดนะครับ แล้วมีการกำหนดเรื่องของความมีเฉดสีนะครับ เพราะงั้นการระบุรายละเอียดตรงจุดนี้นะครับ จะทำให้การค้นหานั้นง่ายขึ้น รวมไปถึงทำให้ตัดสินใจได้ง่ายจากราคาที่มีความเหมาะสมครับ เพราะว่าสินค้าบางประเภทที่เราลงไปขายนั้น บางครั้งอาจจะไม่ใช่สินค้าเป็นมือหนึ่ง อาจจะเป็น used นะครับ หรือสินค้าที่ใช้แล้วนะครับ การระบุราคาที่เหมาะสม จะทำให้คนที่ซื้อตัดสินใจได้ง่ายว่า เอ๊ะ ของสภาพลักษณะประมาณนี้เขาจะจ่ายเงินประมาณนี้นั้นคุ้มกันหรือไม่ ยิ่งมีความ matching ในฐานะผู้ซื้อมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ผู้ซื้อตัดสินใจง่ายมากขึ้นเท่านั้นครับ 2.4 ครับ การใส่ภาพสินค้าลงไป การแนะนำให้ใช้รูปสินค้าจริงนะครับ ต้องแนะนำนะครับว่าเป็นสินค้าสภาพจริง จะทำให้คนนั้นเห็นแล้วตัดสินใจได้ง่าย จากการที่เขานั้นดูแล้วภาพไม่เกิดความรู้สึกที่ดูหลอกลวงจนเกินไปนะครับ โดยภาพที่เราใช้กันนะครับ จะเป็นภาพการถ่ายแบบแนวนอนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เพราะว่าความสำคัญในการถ่ายแนวนอนเนี่ย แล้วเราตั้งจุดโฟกัสของสินค้าอยู่ตรงจุดกลาง จะทำให้สินค้ามีความโดดเด่นได้มาก รวมไปถึงในเรื่องของการที่สร้างขนาดพอดี จะทำให้เวลาดูในมือถือ ดูใน iPad ดูในคอมพิวเตอร์นะครับ สินค้าจะจัดอยู่ในรูปแบบกึ่งกลาง และมีความเหมาะสมพอดิบพอดีนะครับทำให้เกิดความสวยงามและการตัดสินใจซื้อจากสินค้าที่น่าชมนั่นเองครับ ดังนั้นการใส่มากที่สุดต้องบอกเลยว่าเว็บไซต์ Kaidee ให้คุณใส่ภาพได้มากและสูงสุดถึง 18 รูปได้ทุกมุมมอง เพราะฉะนั้นโอกาสไม่พลาดแน่ๆครับ ที่คนที่ซื้อจะซื้อด้วยความสบายใจ เพราะเห็นสินค้าได้ทุกมุมมองนั่นเองครับ 2.5 ครับ การเพิ่มรายละเอียดสินค้าและตำหนิต่างๆ หรือข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจ บางครั้งแล้วการอธิบายรายละเอียดแบบซื่อตรงกับคนซื้อ จะทำให้คนซื้อนั้นสบายใจและคิดว่าไม่ถูกหลอกครับ เพราะงั้นการลงตำหนิที่ชัดเจน การลงรายละเอียดหรือการลง story ของเรื่องราวต่างๆ บางครั้งแล้วการสร้างความพอใจให้กับลูกค้าก็เป็นตัวหนึ่งในการปิดการขายที่ง่าย เพราะงั้นตรงจุดนี้ต้องไม่พลาดในการลงข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ 2.6 ครับ การระบุพื้นที่ของสินค้าที่คุณกำลังขายอยู่ การระบุพื้นที่รวมไปถึงการลงเบอร์โทรศัพท์ จะทำให้การตัดสินใจซื้อของลูกค้านั้นชัดเจนและง่ายขึ้น เพราะคุณนั้นมีตัวตนสามารถติดต่อได้ครับ อยู่ในละแวกเขตใกล้เคียงกัน หรืออยู่ในพื้นที่กรุงเทพตรงจุดไหนนั่นเองครับ และแน่นอนครับ 2.7 นอกเหนือจากเบอร์โทรศัพท์ไปแล้ว เราพูดถึงในเรื่องของการลงความต้องการของตัวเองครับ เพราะบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ต้องการแค่ซื้ออย่างเดียวนะครับ หรือขายอย่างเดียว เราสามารถเป็นได้ทั้งผู้ซื้อหรือผู้ขาย เพราะงั้นการระบุสินค้านั้น ถ้าเราเป็นในฐานะผู้ขาย เราก็ระบุไปที่ช่องขายครับผม และแน่นอนว่าอันสุดท้ายครับ การลงสินค้ามือหนึ่งหรือมือสองเป็นหัวใจสำคัญเหมือนกัน เพราะทำให้ลูกค้านั้นตัดสินใจซื้อได้ง่าย เหมือนที่บอกไปแล้วว่า ก่อนหน้านี้การตัดสินใจซื้อถ้าระบุได้อย่างชัดเจนมากเท่าไหร่ ผู้ซื้อย่อมสามารถซื้อได้อย่างสบายใจนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าขั้นตอนที่ 2 อาจจะยาวไปถึง 2.1 ถึง 2.7 แต่ว่ามันง่ายและก็มันสบายมากๆครับสำหรับการทำให้การขายนั้นเกิดความง่ายยิ่งขึ้น เพียงแค่ลงข้อมูลครบถ้วนนั่นเองครับ 2.8 ครับ เมื่อระบบตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อย ให้กดปุ่มต่อไปทันทีครับ เมื่อยอมรับเงื่อนไขการลงประกาศของขายดีปุ๊บ ทุกอย่างก็จะปรากฏให้กับผู้ซื้อได้สามารถตัดสินใจซื้อได้ง่ายนั่นเองครับ 3 ครับ เลือกโซนและระยะเวลาที่จะทำให้ประกาศของคุณนั้นมีการแสดงออกไปครับ ซึ่งคุณสามารถเลือกโซนได้หลายประเภทครับ โซนธรรมดา โซนพรีเมียม หรือโซนฮอตครับ ยิ่งคุณเลือกโซนฮอตหรือโซนพรีเมียม นั่นหมายความว่าสินค้าคุณจะทำการมองเห็นได้ง่ายสุด สามารถเปิดปุ๊บก็มีโอกาสเห็นจากพื้นที่ที่ถูกจัดแสดงนั่นเองครับ ข้อที่ 4 ครับ ระบบจะแสดงข้อมูล และยืนยันสถานะการลงขาย และยอดขาย DA ครับ ตรงนี้จะมีก็ต่อเมื่อหากมีค่าใช้จ่ายนะครับ อย่างเช่นเราลงไปในจุดที่เป็นโซนฮอตนะครับ ก็จะมีการระบุค่าใช้จ่ายตรงจุดนี้ลงไปนะครับสำหรับการโพสต์ลงไปนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีเราสามารถกดยืนยันการลงขายได้ทันทีครับ ขั้นตอนที่ 5 ยืนยันการขายเรียบร้อยครับ หน้าต่างจะระบุการลงขายสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เท่านี้สินค้าคุณก็อยู่บนโลกออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ 5 ขั้นตอนง่ายๆของการขายหรือการลงสินค้า ยิ่งลงละเอียดมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีโอกาสในการขายเร็วมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองครับ เทคนิคดีๆ 3 ข้อนะครับที่จะสามารถทำให้คุณขายออนไลน์และประสบความสำเร็จนะครับ ข้อที่ 1 ครับ นั่นคือรูปภาพสินค้าครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้วครับว่ารูปภาพสินค้าที่มีความสวยงามที่แท้จริงนั้น จะต้องเป็นการถ่ายภาพสินค้าให้ดูโดดเด่น ไม่มีสินค้าอื่นๆ มาปะปนนะครับ ที่ทำให้สินค้านั้นกลายเป็นตัวรอง เพราะงั้นพื้นหลังอาจจะเน้นความสว่างนะครับ สินค้าอยู่ตรงกึ่งกลาง มีการใช้แสงทำให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ สินค้าเมื่อได้รับความโดดเด่นก็จะเร้าความน่าสนใจ เพราะงั้นภาพถ่ายที่ดีจะต้องมีหลาย ๆ มุมมอง และทำให้สินค้าของเราเป็นตัวเด่นนั่นเองครับ เทคนิคที่ 2 เรื่องการเล่าเรื่องหรือ story เวลาที่เราลงระบุรายละเอียดสินค้าอะไรก็แล้วแต่ลงไป สินค้าแต่ละตัวจะมีความเป็นมาเป็นไป แตกต่างกันไปในประวัติของสินค้าตัวนั้นๆ อย่างเช่น สินค้าบางรุ่น หรือสินค้าบางประเภท อาจจะไม่ได้มีจำหน่ายแล้วนั่นเองครับ เทคนิคสุดท้ายครับ คือการลงรายละเอียดครบถ้วน และสม่ำเสมอ ต่อเนื่องเพื่อสร้างความมีตัวตนในโลกออนไลน์ครับนะครับ และใช้พื้นที่สื่อในการมองเห็นได้อย่างชาญฉลาด ลงฮอตลงพรีเมียม ก็ทำให้สินค้าต่างๆ นั้นเป็นที่รู้จักในฐานะคนขายที่มีประสิทธิภาพครับ เมื่อคนที่เข้ามาซื้อ จดจำคนขายได้ จดจำรูปแบบการคุยได้ จดจำรูปแบบการโพสต์ได้ ก็ย่อมสามารถทำให้เกิดความไว้วางใจ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการขายโลกออนไลน์นั่นเองครับ 3 เทคนิคสำคัญนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง หรือแม้กระทั่งการลงข้อมูลครบถ้วน และก็สร้างความไว้วางใจ เป็นหัวใจสำคัญบนโลกออนไลน์ในทุกวันนี้ที่หลายๆคนจะต้องให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าคุณต้องการขายดีและปิดการขายได้ไวครับ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยที่จะลองขายออนไลน์ ลองเพิ่มเติมโอกาสของตัวเองครับ เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เคยลอง ลองทดสอบในสิ่งที่ไม่เคยรู้ และเรียนรู้ไปกับวิดีโออันนี้ครับ เพื่อให้คุณนั้นกล้าและมั่นใจในโลกการขายในยุคใหม่มากยิ่งขึ้น มาเป็นเพื่อนกับเราใน Kaidee .com กันนะครับ